สวัสดีค่ะ วันนี้นานาสรรหามาเล่า จะมาพูดถึงประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าว ไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ คนไทยคุ้นเคยกับการใช้น้ำมันมะพร้าวในชีวิตประจำวันมานานแล้ว แต่สมัยก่อนเป็นแค่น้ำมันมะพร้าวจากการคั้นกะทิสดๆ แล้วนำไปเคี่ยว ความจริงมะพร้าวมีประโยชน์มากกว่านั้น หากนำมาแปรรูปด้วยวิธีการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สามารถนำมาทาบำรุงผิวพรรณ นำไปแปรรูปเป็นสบู่ ครีมทากันส้นเท้าแตกได้ หลายคนนิยมใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นตัวช่วยด้านสุขภาพ เนื่องจากน้ำมันมะพร้าวสามารถบริโภคได้ มีประโยชน์ต่อระบบหล่อลื่นในลำไส้ให้ทำงานได้ดีมาก ในช่วงเช้าและก่อนนอนหากรับประทานน้ำมันมะพร้าวได้สักหนึ่งช้อนชา จะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น โมเลกุลของน้ำมันมะพร้าวค่อนข้างสั้น เมื่อเคลื่อนย้ายเข้าไปในร่างกายจะเดินทางเร็ว ส่งผลให้เกิดการย่อยสลายได้เร็ว ไม่เหมือนไขมันที่ไม่อิ่มตัวซึ่งมีโมเลกุลยาวมาก เมื่อเทียบกับโมเลกุลยาว โอกาสที่คาร์บอนจึงจับตัวได้ง่ายมาก ประโยชน์และวิธีใช้น้ำมันมะพร้าว หนึ่ง ถนอมรักษาให้เส้นผมดกดำเป็นเงางาม ช่วยขจัดรังแคและเชื้อรา รักษาอาการผมร่วง วิธีใช้ ชโลมผมด้วยน้ำมัน นวดคลึงศีรษะ แล้วใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นโพกศีรษะไว้ สามสิบ นาทีก่อนสระผม สอง ปกป้องผิวจากแสงแดดให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนัง ลดริ้วรอย ฝ้า กระจุดด่างดำบนใบหน้า วิธีใช้ ทาน้ำมันมะพร้าว และนวดก่อนออกไปกลางแจ้ง หรือก่อนลงว่ายน้ำ หรืออาบแดด สาม บำรุงผิวหน้า ปรับสภาพผิวให้นุ่มนวล เต่งตึง มีสุขภาพดี ลดการเกิดสิว และการสะสมของสารเคมีบนใบหน้า วิธีใช้ ใช้สำลีชุบน้ำมัน แล้วเช็ดทำความสะอาด และใช้ทา นวด ผิวหน้าหลังอาบน้ำเช้าและก่อนนอน สี่ ลดอาการผื่นแพ้แสบคันตามผิวหนัง และรักษาเท้าเปื่อยเนื่องจากเชื้อราและแบคทีเรีย วิธีการใช้ ทาบริเวณผิวหนังที่บาดเจ็บ อักเสบ และแสบคันจากการติดเชื้อ ห้า รักปรับสภาพผิวหนังด้านและส้นเท้าแตก วิธีการใช้ ทาน้ำมันมะพร้าวและนวดคลึงบริเวณส้นเท้าก่อนนอน จะทำให้ฝ่าเท้านุ่มนวล หก กระตุ้นการทำงานของระบบประสาท รักษากระดูกกล้ามเนื้อ และเนื้อเยื่อที่บาดเจ็บ วิธีการใช้ ใช้นวดตัวเพื่อผ่อนคลายและบำรุงผิวหนัง หาก อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆจากทางช่องนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ